สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมใน iffan อะไรไม่รู้เอาใหม่ วันนี้ผมจะมาสอนการถ่ายคลิปในโทรศัพท์ โดยไม่ต้องใช้ root นะครับ ก็เราต้องใช้โปรแกรมสองโปรแกรมหลักๆก็คือนี่เลยครับ Mobizen นะครับ ก็นะครับ วิธีโหลดก็ง่ายๆเลยครับ กดไปใน Play Store นะครับ แล้วก็รอ แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ Mobizen แล้วก็ค้นหา ก็มันจะมีสองตัวหลักๆครับ อันที่หนึ่งกับอันที่สองนะครับ มันให้โหลดครับ ก็กดเข้าไปดาวน์โหลดทั้งสองอันเลยครับ ก็ง่ายๆ แล้วก็ พอได้โปรแกรมมา มันก็จะเข้าไปเลยนะครับ แต่ผมไม่อยากโชว์อีเมล เดี๋ยวโดนแฮ็ก ไปเข้ากันเองก็แล้วกันนะครับ ล็อกอินอะไรก็ไปศึกษาของคลิปคนอื่นกันแล้วกันนะครับ แล้ววันนี้สวัสดีครับ